โซเชียลวิเคราะห์สาเหตุที่อิงฟ้าไม่ได้มงมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง เมื่อเวลา สิบเก้า นาฬิกาที่เซนตูอินเตอร์เนชั่นแนลคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์กรุงจาการ์ตาประเทศอินโดนีเซีย วานกุนาวาน ผู้ถือลิขสิทธิ์เจ้าภาพ จัดการประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง รอบตัดสิน ผู้เข้าประกวด หกสิบแปด ประเทศทั่วโลก และเวลา ยี่สิบสอง นาฬิกา เข้าสู่ช่วงตอบคำถามของผู้เข้ารอบ ห้า คนสุดท้าย คือ มิสแกรนด์บราซิล มิสแกรนด์อินโดนีเซีย มิสแกรนด์ไทยแลนด์ มิสแกรนด์เช็กรีพับลิก มิสแกรนด์เวเนซุเอลา จนกระทั่งเวลา ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีเข้าสู่ช่วงลุ้นระทึกทั้งฮอเมื่อพิธีกรประกาศผลการตัดสิน เริ่มด้วยการประกาศตำแหน่งรองอันดับที่สี่ได้แก่ มิสแกรนด์เช็กรีพับลิก รองอันดับสามได้แก่ มิสแกรนด์เวเนซุเอลา รองอันดับสองได้แก่ มิสแกรนด์อินโดนีเซีย จากนั้นพิธีกรได้ประกาศผู้คว้าตำแหน่ง มิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสอง ได้แก่ มิสแกรนด์บราซิล อิซาเบลลาเมนิน ซึ่งวันนี้เราจะพาไปชมคำถามในรอบ ห้า คนสุดท้ายของอิงฟ้าหลังคว้ารองอันดับหนึ่งมาครอง คำถามสุดท้ายของอิงฟ้า คำถามคือ ขณะนี้มีสงครามระหว่างรัสเซียและยูเครน ประธานาธิบดีรัสเซียสั่งบุกยูเครน สังหารผู้คน ทำลายสถาปัตยกรรมและสร้างความไม่แน่นอนในอนาคต ถ้าคุณมีโอกาสส่งข้อความถึงประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินคุณจะพูดอะไรใน หกสิบ วินาที คำตอบของอิงฟ้าคือ ทุกสิ่งที่คุณทำประธานาธิบดีปูติน ไม่แตกต่างจากการคุณค่าคนบริสุทธิ์ ทำไมคุณถึงคิดแบบนั้น ทำไมคุณถึงทำแบบนั้น ทุกคนในโลกมีความรักที่ยากลำบาก มาดูกันว่าฉันจะเป็นกระบอกเสียงนั้นได้ไหม ทุกคนที่อยู่ในฮอได้ยินไหม คิดแบบเดียวกันกับฉันไหม ขอขอบคุณล่าสุดโลกโซเชียลวิเคราะห์สาเหตุหนึ่งที่อาจตกรอบ ซึ่งในรอบตอบคำถาม อิงฟ้าพูดคำว่า you can make love ซึ่งที่จริงต้องใช้คำว่า make love not war ซึ่งได้มีหลายคนต่างบอกว่ามันคนละความหมาย แต่บางคนก็บอกว่าจริงๆมันก็สามารถใช้แทนกันได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ ขอบคุณค่ะ